ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับช่างวัฒน์เหมือนเดิมนะครับมาพบกันในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนล นั่นเองนะครับก็ ขอขอบคุณลูกค้านะครับทางจังหวัดพิษณุโลกนะครับได้สั่งชุด mini สิบนิ้วดอกเดียวนะครับเป็นชุดคาราโอเกะนะครับเสียงชุดนี้ก็การันตีได้นะครับว่า ประทับใจทุกคนนะครับที่รับไปนะครับกล้าการันตีได้นะครับ ก็คุณภาพเสียงนะครับก็หน้าต่างหลังคาบ้านก็สั่นนะครับนิดๆนะครับไม่ถึงว่าสั่นแบบ เครื่องเสียงแบบ ของรถยนต์แบบแรงๆนะครับก็คือว่า เอาง่ายๆคือประทับใจแน่นอนนะครับคุณภาพนะครับ ครับก็เป็นชุดสิบนิ้วนะครับ โครงหล่อนะครับแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบหก สองก้อนนะครับไว้คู่นะครับเป็นสิบนิ้วนะครับ แล้วก็เล่นคู่กับเสียงกลางแปดนิ้วหนึ่งคู่แล้วก็เสียงแหลมอีกหนึ่งคู่นะครับ ส่วนงานนะครับ สีลูกค้าก็เลือกเป็นดำตัดแดงนะครับ ครับผมแล้วก็จะมีปรีนะครับเจ็ดแบนนะครับแยกซับอิสระหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปรีไมค์นะครับคาราโอเกะหนึ่งตัวแล้วก็ เครื่องเล่นบลูทูธหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดสองตัวนะครับแล้วก็วัดโวลต์นะครับเอาไว้ให้ลูกค้าดูไฟนะครับแล้วก็พอร์ต input นะครับให้ลูกค้าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆที่ต้องการนำเสียงเข้ามานะครับ ครับผมก็ เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับชุดนี้ครับก็ ติด ระบบระบายความร้อนนะครับพัดลมห้านิ้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นช่องลมนะครับระบายความร้อนนะครับแล้วก็ อุปกรณ์นะครับน็อตเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่นะครับสิบสองโวลต์นั่นเองนะครับ เป็นน็อตของกระต่ายนะครับให้ลูกค้าเชื่อมต่อแบบง่ายๆนะครับ ครับเดี๋ยวเรามา เปิดไฟครับลูกค้าก็ผมได้ทำให้ก็เป็นไฟสีฟ้าทะเลนะครับไอบูนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปิดเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ โอ้แจ่มๆครับ ลูกค้าเลือกสีได้นะครับ ครับผม นะครับชุดนี้นะครับก็อยู่ในสามชุดแรกนะครับที่เป็นโปรโมชั่นนะครับถึงสิ้นเดือน นะครับถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับ ก็จะเป็นงานนะครับ Switching Japan นะครับ ครับผม คุณภาพเสียงเหนือราคาราคานั้นแน่นอนนะครับชุดนี้นะครับ ผมเลือกใช้ เอ บี สี่ Channel นะครับหนึ่งตัวนะครับเล่นในชุดนี้นะครับ นะครับผม มีน้อยนะครับแต่คุณภาพเกินร้อยแน่นอนนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับทางจังหวัดพิษณุโลกอีกครั้งนะครับ ครับผมขอฝากผลงานนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนล นะครับฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอานะครับกดติดตามในช่องนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับและเพื่อดูผลงานชิ้นต่อๆไป นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราผมมา test เสียงไมค์ให้ก่อนเลยนะครับ ชุดนี้นะครับไมค์คาราโอเกะนี้คุณภาพจริงๆเลยนะครับผม ก็ เพิ่งมาจากทำงานนะครับก็จะมอมแมมนิดนึงนะครับในตัวผมนะครับ ครับผมก็จะเป็นไมค์สายครับที่ผมเลือกมาใช้นะครับ เราทดสอบหลบเช็คเช็คอันนี้คือยังไม่ได้เล่น Echo นะครับ ก็คือปรับเสียง ในแนวไมค์ธรรมดานะครับเร่งเสียงผ่อนเสียงธรรมดานะครับ เสียงไมค์นี้ชัดเจนนะครับ เหมือนเครื่องเสียงชุดใหญ่ๆนะครับผมหลบเช็คเช็คเราทดสอบนะครับเราจะมาเล่น Echo กันดูนะครับว่า Echo จะดีไหมนะครับ หลบเราทดสอบ เช็คเช็คเราทดสอบนะครับ ก็ถือว่า Echo นะครับลงตัวนะครับกับชุดคาราโอเกะนะครับเล็กๆนะครับ หลบ เราทดสอบ หนึ่งสองนะครับประมาณนั้นนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามา test เสียงฟังด้วยกันเลยนะครับผม
No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go, we go. You know I'm gonna get.
ดีเจต่าย
Rizky Ayuba Remix.
You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go, we go. In this crazy world of choices, I've only got a few. Either you're coming with me, or I'm coming with you. 'Cause I finally found, I finally found you. You never have to worry if what I said is true. Girl, I've been looking for you, and when I saw you, I knew that I finally found, I finally found you.
Rizky Ayuba Remix.
You know I'm gonna get.
Rizky Ayuba Remix.
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ชุดนี้นะครับก็ ลูกค้านะครับ ทางจังหวัดพิษณุโลกนะครับได้สั่งชุดนี้นะครับเป็นชุดคาราโอเกะนะครับสิบนิ้วดอกเดียวนะครับเล่นคู่กับแปดนิ้วหนึ่งคู่นะครับตามที่บรรยายในคลิปก่อนไอ้คลิป นี่ครับหัวต้นคลิปนะครับพูดผิดนะครับ ครับผมก็ขอบคุณลูกค้านะครับทางจังหวัดพิษณุโลกอีกครั้งนะครับ ที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับผมกับตัวผมเองนะครับได้สั่งทำชุดนี้มานะครับ ครับผมก็คุณภาพเสียงนะครับก็ ผมให้การันตีได้นะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับในชุดขนาดนี้นะครับคุณภาพเสียงเกินนะครับเกินขนาดแน่นอนนะครับเกินราคาคุ้มด้วยซ้ำนะครับ ครับผมก็ ขอฝากผลงานนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนลนะครับ ส่วนตัวผมนะครับอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับใครที่พูดอีสานได้ก็ทักอีสานมานะครับผมก็พูดภาษากลางนะครับค่อนข้างที่จะ เพี้ยนนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่อีสานมานานนะครับ นะครับผม ครับก็ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆนะครับลุงป้าน้าอานะครับกดติดตามนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนลด้วยนะครับผม ครับข้อมูลการติดต่อนะครับก็อยู่ในใต้คลิปนี้เลยนะครับผมทั้ง ไอ ดี ไลน์ Facebook เบอร์โทรนะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม